ตัวนี้จะเป็น สอง ซิป เอส นะคะ ตัวลาย C ของเขาจะเป็นลาย C สีคาราเมลนะคะ แล้วก็ตัวหูเขาแล้วก็ตัวด้านในเขาจะเป็นสีฟ้านะ เดี๋ยวนุ่นให้ดูนะคะ อุ้ย ตัวอะไหล่ของเขาตรงนี้จะเป็นสีเงินนะคะ เอาติดกระดาษ รุ่นไม่ออกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ดูเราดูช่องด้านหลังก่อน ด้านหลังคือด้านในเขาจะเป็นผ้าสีน้ำเงินนะคะ แล้วเขาก็จะมีช่องใส่บัตรฝั่งนี้ให้สองช่องนะคะ ส่วนตรงกลางเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ติดกระดาษแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเอากระดาษออกก่อน นี่นะคะ ส่วนอีกช่องหนึ่งเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ สีน้ำเงินนะ ด้านในเขาจะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะคะ ก็เนี่ยประมาณนี้นะคะ ก็มันไม่มีอะไรมากนะคะ ใบนี้ ก็ลูกค้าสนใจอะไรสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ รุ่นนี้ไม่สามารถใส่แบงค์พันยาวได้นะคะ ลูกค้าจะใส่แบงค์พันได้ลูกค้าต้องพับแบบนี้นะ ส่วนขนาดของใบนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้ ความยาวเขาประมาณหกนิ้วนิดๆนะคะ แล้วก็ความสูงเขา ประมาณสามนิ้วกว่าๆเกือบๆสี่นิ้วนะคะ ก็แล้วแต่การวัดนะคะ บางทีก็ถึงสี่ บางทีก็ไม่ถึง แล้วก็ความกว้างเขาประมาณหนึ่งนิ้วนิดๆนะคะ ก็ใครสนใจใบนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะ